เอาละค่ะ กลับมาที่พี่น้อยหน่าอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ชอบจะมี character ส่วนตัวที่ชอบคุณแม่ก็จะแบบ
ค่ะกลับมาที่พี่น้อยหน่าอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้อยากให้พี่น้อยหน่าเล่าให้ฟังนิดนึงในฐานะความแตกต่าง อันนี้คือเด็กไทยนะก็จะเป็นสไตล์ของเด็กไทย แล้วที่เด็กญี่ปุ่นล่ะคะเขามีความแตกต่างมีพฤติกรรมในการเลือกทานอาหารสีสันหน้าตาแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็จากที่ได้ศึกษาข้อมูลตอนที่ทำรายงานตอนสมัยเรียนอะนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะต้องทำทำกับข้าวไปให้ลูกกินเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยบางโรงเรียนคือจะบังคับเลยว่าให้ทำเบนโตะให้ลูกกิน
ค่ะ
เพราะว่าจะได้เป็นการเหมือนกับ แม่ลูกจะได้ communicate กันนะคะว่า
อื ม
แล้วคือเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีช่วงพักกลางวันที่เขาจะเหมือนอวดกันว่าเฮ้ยอะไรอยู่ในกล่องเราอะไรอย่างเงี้ย
มาดูหน่อยซิตัวเองมีตัวหมีหรือตัวอะไรอย่างนี้อ๋อ
แม่ทำอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเด็กบางคนเนี่ยชอบจะมี character ส่วนตัวที่ชอบคุณแม่ก็จะแบบทำให้พอทำให้เขาเนี่ย
ค่ะ
ปุ๊บแล้วเขาเห็นว่ามันเป็น character ที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะแบบ ชอบแต่อวดเพื่อน
หิวยังไงเด็กก็ต้องทานเอง แต่เรารู้สึกว่าถึงเวลาเนี่ยเราเราเป็นแม่เราก็ทำไม่ได้อะเราก็ต้องหาทางหาวิธีที่จะช่วยให้ลูกทานได้ได้ได้มากที่สุดอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการตกแต่งต้องยอมรับจริงๆว่ามันมันช่วยจริงๆ ยิ่งตอนที่เขาเริ่มรู้เรื่องเนี่ยเขาจะมีตัวเอ่อการ์ตูน character ที่เขาชอบ เช่นแบบ
ค่ะ
มิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ย
สันเป็นพิเศษให้เหมือนกับเด็กๆจะชอบสีสันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่น้อยหน่า
ใช่ค่ะอ่าอย่างตามตาม เขาเรียกว่าหลักหลักการสัดส่วนของของจานอะนะคะ เขาจะเน้นที่สีของอาหารเป็นหลักอะค่ะ ถ้าสีอาหารเนี่ยเยอะมากกว่าสามสีขึ้นไปเนี่ยจานมันก็จะแบบน่าสนใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ เราเริ่มต้นกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยการ
ค่ะ
เราจะใช้อุปกรณ์เนี้ยนะคะ วันนี้เราจะทำข้าวปั้นกันข้าวปั้นสอดไส้อะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ที่บ้านเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ คือพลาสติกแรปนะคะ
ค่ะ
ก็
ลงมือกันเลยค่ะ อันนี้คือเด็กๆก็สามารถสร้างสรรค์ได้เป็น
สามารถทำได้ค่ะ
ลายหรือเป็นรูปที่เด็กๆชอบเองเลย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นผู้ช่วยได้เลยนะคะ ช่วยกันทำ
อย่าง อย่างที่นาใช้อะนะคะ อย่างตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีแบบพิมพ์ข้าวปั้น
ค่ะ
สามารถใช้อันนั้นได้เลยนะคะ ส่วนส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยใช้อันนี้ตัวนี้ช่วยได้ เราก็จะกางมาประมาณนี้ แล้วก็จับปลาย
ค่ะ
นะคะ แล้วจับปลายนี้แล้วก็ดึงลงมาตรงๆเลย
โอ้โห น้องเทมสนใจมากเลยอ่ะ สนใจพี่น้อยหน่า จ้องหน้าแบบ อืมทำยังไงครับ
เราก็จะได้เป็นพลาสติกแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มาคลุมมือข้างนี้ไว้
กุมมือไว้เลย
อ่า ถนัดถนัดขวาไหมคะ
นี่
ถนัดขวาเนาะ
ถัดขวา
ถ้าถนัดขวาก็ให้เอาข้าวไว้บน
วางไว้บนมือซ้ายโอเค
บนมือด้านซ้ายนะคะ
เอาละ ลุยเลยค่ะ น้องเม็ดงาอยากลงมือทำเองเลย <laughs> น้องเม็ดบัวทำได้นะคะ
นะคะ แล้วก็เราจะใช้ข้าว ใส่ลงไปในมือปึ๊บ
ค่ะ อันนี้ใส่เยอะน้อยแค่ไหนนี่แล้วแต่เราไหมคะ
ค่ะ
เอาทานน้อยทานเยอะน้องโมนิกจัดการ
ใหญ่ไปไหม
<laughs>
อ่า
อ่า หมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใส่เป็นกำเล็กๆก็ได้นะคะ
ไม่เอ่ยว้าว <laughs> โอเคปลอดภัย ได้ได้ข้าวอยู่บนมือแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กัน วิธีการเราใช้พลาสติกแรปเนี่ยมือเราจะไม่เลอะเลย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ปลายปลายของของพลาสติกแรปอะค่ะจับมาแล้วก็กด ทำมือให้เป็นรูปเหมือนช้อนหน่อยนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนนี้คือเราจะทำให้ให้ข้าวเนี่ยเป็นขึ้นเป็นรูปตามที่เราต้องการอย่างนี้เหรอคะ หรือให้แน่น
อ่าอันนี้คือเราเราจะทำการยัดไส้ก่อนค่ะ คือเราจะทำหลุมให้ให้ให้ข้าวอะนะคะ
ค่ะ อ๋อทำหลุม
คือมือเราก็จะอยู่เป็นแบบนี้ทำทำมือเป็นก้อนๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ทำเป็นหลุมตรงกลาง
ใช่กดกดลงไปอีกค่ะลงไปอีกได้เลย
เอาละค่ะ โอ้ยหิวแล้วอะค่ะ <laughs> คือเห็นแค่ข้าวก็อยากกินแล้ว โอ้ใส่ไส้ไหมครับ
อยากใส่
น้องเทมจะให้ใส่ไส้อันไหนบอกคุณแม่เลย
ได้แล้วนะคะ ได้ได้หลุมแล้วเนี่ยเราก็จะตักไส้
ค่ะ
ไส้แซลมอนหยองของเรา กับไข่นะคะ ใส่ลงไป
ค่ะ อันนี้ก็เยอะน้อยตามใจชอบเลย ให้เด็กๆช่วยตักก็ได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณแม่แบบอยากให้น้องได้ทานอะไรอาจจะเปลี่ยนเป็นจากแซลมอนหยองเป็นแบบไก่สับ
ค่ะ
เป็นใส่โชยุผัดด้วยกันก็ได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้คือเราก็ดัดแปลงได้ตามเมนูอาจจะเป็น
ดัดแปลงได้ค่ะหรือว่าจะเป็นหน้าแบบมายองเนสก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ
ถ้าอยากให้แน่นมากก็หมุนพลาสติกให้แน่นๆ
ใช่
แล้วก็อัด อย่างนี้เราก็ดัดแปลงได้ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทรงกลม
ใช่ค่ะ
ทรงสามเหลี่ยมทรง
ใช่อยากได้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้โห น้องเทมทำเองเลยเหรอครับ
จะได้แน่น
เก่งจังเลย
ๆเอาปั้น
โห
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
ง่าย ชอบไหมครับ ฝากล่องครับ ชอบครับปั้นเข้าปั้น
เดี๋ยว เออ